อ๋องั้นกูจัดการเรียบร้อยแล้ว
เอาที่15กูโอนให้15ไปอะ15เลยโอนให้นาย
ขอจิ้มหน่อย
เอาเหรอ มึงโอนให้15เหรอมึงโอนเท่าไหร่วะ
โอนไป3 ล้านนะ
ที่มึงโอนน้อยจังวะพวกมึงมันจนไว้เฮียเลิกคบไปสัตว์
กูโอนเรื่อยๆ โอนเทีย 3
เออไม่ต้อง
โอ้ไอ้เหี้ย
ล้านก็พอแล้ว
โอ้ทีละ3 ล้านกูโอนทีละมากกว่า3 ล้านอีกพวกมึงมันจะกระจอก
มึงรู้เปล่าเว็บที่มึงเล่นเสียในเว็บใครเว็บกู
แล้วไงกูบริจาคให้ตังค์อะกูบริจาคตังค์ให้เว็บมึงอะเว็บมึงมันกระจอกก็ง่อย
กระจอกจริงมึงคงไม่ลดตัวมาเล่นแล้ว กูพูดอะไรวะ
ก็กูบอกแล้วก็บอกแล้วว่าทำบุญให้เว็บ
เดี๋ยวคำพูดใหม่เดี๋ยวเมื่อกี้พูดอะไร
ไม่เอาหรอกถ้ามึงฟังไม่รู้เรื่องก็ลงไปแล้วนะ อะไรอ่ะ
ผมไม่ใช่ผู้เล่นที่สมศักดิ์ศรีพวกคุณหรอก
เมื่อถ้าหากเธอคิดว่าฉันมันไม่ดี
ก็คิดถูกแล้ว
ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ
อุ้ย
ที่เธอไว้
ขอรับ
ยัง
ยังดำยังดำแมนโบ
เออชาร่า
ยังดำ ยังดำยังดำแอนโบ ยังดำโบคัสกุชีตึ๊ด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 
เบล
เลย
ตึ๊ด
แย่
ครับเดี๋ยว
ว่า
อุ้ยบางอาจมาลัดนก
ย่ำแย่
ไอ้นายยิง
ตึ๊ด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 
เกลียดเมดตรงกินมานาเนี่ยแหละ
ปิงก็เธอ
สบายดีหรือเปล่า บอกเขาไม่เคยรู้
ได้
ได้
นี่ ตาดคอด
ดีนะ
สตันสวยจัด
ไปไหนมูลามาไหม
กลัวที่ไหนเป็นใจรักหนา
กะกะกะกลัวที่ไหน
ก็ใจ ไม่ใคร จะให้
เอากลัวแล้วมึงหนีทำไมอะ
อะไรนะ
กูกดที่ แม่งจะกดตะกิวสองไปโดนฟิกเกอร์
ทำไมอ่ะ ไม่อยากชาร์จ ไม่ได้ ห่วงเหมือนกัน
เลยเลย บุกไว้บุกไว้บุกไว้
เข้าเลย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 กำลังสวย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 
สวยสวยสวย
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยกลับเลนแล้วนะ
มาหัวหน้าวิ่งหัวหน้ เว้ยข้างหน้าเว้ย
อุ๊ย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 เจ็บเจ็บ
เฮ้ย
ทาร่าคุณสู้เราไม่ได้หรอก
เจ้าไอโอมึงยิงเบาจังวะ
อืมโอ้โหเลยนะ
วายมุลาดวายวายวายแม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยตอนไอ้สัตว์มึงจะเอากูวะเฮ้ยมึงจะมาลัด
อืม
แบบ เห็นไหม ไอ้เหี้ยสอนโทรมาเลยดีกว่าไอ้เหี้ยอะไรแบบนี้มากูอะ
ผมควรอยู่เลนผมนี่แหละ
ปอนก็ ว่างอยู่นะ
เอาซาร่าไม่การ
เอาเลย
ไปกัน
โดดดักโดดดักอืม
พวกว้าไปตัวแล้ว
แค่นี้ต้องเปิดอันติน้องแม่เค็กซี่
เฮ้ย
เอาหก
โอ้โห
โอ้โห
นะตีป้อมไป
มันมีคิว
หกหกสี่
ไปคิวเดินมาคิวเดินมา คิวเดินมูล่า
ไม่กลับตายนะทาร่า
เป็นอะไรโอ้ยกูอยู่นี่
พวกเขา
เอาเลย
อืมโอ้ยเหลือจึงนึง
ดักเลย
ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ
ให้มันเจอ ที่เธอหวังละ ตายดิ
ตายแน่ตายแน่
ถ้าหากเธอมีใจ ช่วยบอกกันสักคำ
นี่แหละอยู่แล้ว มูล่าจะตายแล้วนะ
อลิซาเบธที่สาม
ฉันก็ไม่มีป้อมบนจะแตกเด้อที่ใดนะ
แหมทาร่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้นไปละ
เฮ้ยเฮ้ยมันแรงเหมือนกันนะเนี่ยคลิป
ตายยิงยิง
โอ้โหไอ้ตัวใหญ่รัดกูนี่รัด แล้ว
ฝากบนบัฟเนี่ย
มึงจะเอาย้อน เอ้ย น้อง พี่มองระดับอยู่บ้านมึงไม่ใช่ระดับ
เฮ้ยระวังข้างล่างระวังอันนี้นะข้างล่าง
ถ้ากวนจับ
ไซโครน
โอ้
ทำไมรู้สึกมันไฟมันดูดที่นิ้วเลยวะ โทรศัพท์ดูด
ถ้ามึงจะเข้ามาขนาดเนี้ยโอ้โหสี่ตัวเพื่อฆ่าเทพเจ้าไวโอกูตายให้ก็ได้สัตว์
ข้างบนนี่ยังเหงา
ป้อมเลนกลางนะมึงต้อง ปล่อยตั้งแต่ตอนเนี้ย วิ่งมาอย่างเท่ปุ๊บปุ๊บเจอเมย์มาแล้วสุดยอดไปเลยเพื่อนนั่นแหละใครได้เพื่อน
เหี้ยตายเออ
โคตรเท
อลิซาเบธอลิซาเบธอลิซาเบธ
่ จังหวะนี้คือมึงเท่สุดๆแล้วเว้ย
อุ้ยอะไรเนี่ย มูหลัด
ถ้าใครก็ ตอนนี้มันต้องได้แล้ว
อลิสลงอลิสลง
อลิส
แบบนี้ว่า
ไปโอ้
คืออลิสต้องตายแล้วอะ
อุ้ยยอนมาบนแล้ว
เดี๋ยวทำไมกิลเดอร์กูออกของแบบนี้เนี่ย งง
ไอ้เหี้ยตายมา ไป
แปดแปด
เออ
โคตรสวยเลยว่ะคนเนี้ยไอ้ที่โคตรจะชอบเลยว่ะส่วนคนอื่นเนี่ย
คีปลาดไอ้แม่งเอ้ยลาดคีปไม่ได้ ผมกลับละผมเลือดหมด
ขอโทษนะประมาณบุตาที่มาลาตัดหมู
โอ้เฮียไล่ฆ่าพวกไปแล้วที่ไหนอยู่นี่เลย
เฮ้ยอย่าไป
เที่ยวดี
สัจธรรมต้อง
อิ่มปะล่ะ
ไอ้นายนี่มันมึงไม่นอนทำไมเลยโอ้โหเนี่ย
มีเดินไหนก็ได้
โอ้
โอ้ยไอ้มันจะตายสัตว์ แต่กูไม่ครับ
เนี่ย
คือกูตาย เฮ้ย
ใจเย็นนะโอ้
โอ้ย
ก็เลือกกูร้อน
กัน
แต่ของยังไม่ล็อกของยังไม่เท่าไหร่เลยไม่มีต้อง support ยิ้มเดียว
เฮ้ยพี่มาแล้วไอ้สัตว์มาดิ
มาดิ
เฮ้ยช่วยกูด้วย
จวบ
สวย
ไอ้กูโดด เลยเปล่าไวโอ
thank you
โดนต้องโดนแล้วจังหวะนี้พี่
กูโดดทับมันเลยอุ้ยมันหลบว่ะ
โดน
ทำให้กูท่ากูเสีย
ยิงอยู่ยิงอยู่
ทำให้ท่ากูเสียบางอาจนะ
สวยแล้วสวยพี่สวยพี่ตายพี่ตาย
กำลังไปแล้ว
ตายพิษ โอ้ยตัวเนี่ย
โอ้ยกลับไปกลับไป
พี่ผมตายพี่ โอ้
มันเยอะไปมันเยอะไป
โอ้
โอ้ยกันไม่อยู่
โอ้ยในป่าในป่าในป่า
ล็อกใครครับเนี่ยแหมแล้วมึงก็
เอ้า กดทำเหี้ยอะไรเนี่ย กดอัดติดทำไมวะ
ต้องตายแล้วพี่มา
<laughs> ไปยืนล็อกโง่ๆมึงก็แหมวิ่งเข้ามาให้กูล็อก
ย่า
เกมซีรีส์มันล้าไปช่วย
โคตรเท่เลยครับ พ่อ กูไม่
เมื่อกี้มาแบบมันเล่นนัดใหม่
ไปที่มาแม่งกระโดดโคตรเท่
วืด
ที่แม่
เป็นไรนะเอาดีกว่า
เมื่อกี้มันแค่โดดครู
นะมันเป็นลูกหลอกกูก็แบบไม่
โดดของ
มาไอ้เอ๊ะโอ้ย
โดดของจริงเก็บไว้ก่อน
สตีบี้ที่ตังยังว่าอาวุธปีนมันเลยอะ
แม่งโดดจริงนี่เป็นไงไอ้เหี้ยนั่นตายห่าตั้งแต่โดดทับแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่มาตายนะโดนเท้าแล้วถ้าโดนจริงๆเมื่อกี้โดดครูเฉย
ไปเทียบตัวที่มาแล้ว ก็จบแล้ว
อุ้ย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 
อู้ในป่ามีคน
แล้วก็
แรงนะแรงนะ
โอ้
ทาร่าตัวนี้
การเอาฟ้าไปได้นะการ
อุ้ยเกือบกดอันติโอ้เฮีย
เอาไปโอม
อะไรเนี่ย
เพราะว่า
ใช้ skill แล้วมือเผลอลั่น ulti แล้วแม่งไม่โอ้โห ไม่เป็นไร ถือว่า cooldown มาไว
อยู่เยอะแล้วอุ่นใจ
ดูการออกของผมด้วย damage ล้วน
โดดทับไปแล้ว
รุ่นนี้มีคน
โป้ง นี่ไง ลัด
เฮีย
ไม่มีใครโดดที่แบบ
ๆผมไปกลางแล้วนะ
โอ้โหเป็นไงเป็นไงเนี่ยอันนี้คือโดดของจริง
ที่มานี่มันคือ the best of Your team has ที่อะไรอย่าง
เหี้ยเหี้ย
โตโลก
โอ้ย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  โอ้ยรู้สึกว่ามันเหมือนเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย กลับดีกว่าเรา
เขาไม่กลับมาวะ
เกิดอะไรขึ้น
กลับดีกว่าเรา เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อย
ไอ้เฮียกูตาย โอ้
เมื่อกี้อุตส่าห์รอร่างทรายมันไม่กลับมาเลย
เออไอ้เฮียกูรอไอ้เหี้ย
ตั้งแต่มันรู้
มันรู้มันรู้มันรู้
ตายแล้วกลับไม่ได้
ทุกอย่างเราต้องไปสั่งสอนมันใหม่แล้วไอ้พวกนี้
buff แดงมึงตามกูมามึงตามกูมา buff แดงมึงรีบๆเดินมาเร็ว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 
โอ้โหกี่ตัวนะ
ว้าย
ไม่ใช่แค่วับแดงแล้วล่ะ
โถเอ้ยนึกว่าจะได้ อุ้ยกิลเดอร์กิลเดอร์เริ่มแรงแล้ว ดูจากการออกของก็ เข้าท่าอยู่
อุ้ยทำไมมันจะไปโดนมึงได้ไงวะกูอยู่ใกล้ๆมึง แม่นจัง
ไอ้ตอบ ต่อย
นายในฐานะที่มึง god กิลเดอร์ กูออกของมานี่ ถูกไหม
หัวหน้าใช้คำว่าเคยหัวหน้ามันเคยก็
อืม อืม
มูลามามูลามา
โอ้โหเยอะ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 
พระเอกกำลังมาแล้ว
โอ้โหไม่ให้โดดด้วยกดมีการกด XQ
ไอ้นั่นอะวงอลิสนี่ว่า กด skill ไม่ได้เลย แม่นไม่ทุกกันได้
ไม่กล้าเปิด
ทาร่ามันแก้แค้นอะ กำลังจะโดดเลย
โยบ
อยู่ยังไง
ไม่กด XQ
ขอให้ไม่พูดมากพูดมากก็พูดมากไม่ได้
แรงแรงแรงบอกเลยว่าแรง
ห้าวิมีอันตี
แหลม
ไปไปพุ่ม
อย่าน้ำลายดิเอ้ยยังน้ำลายอีกคำพูดที่มันเป็นการทำมีแต่น้ำลาย
ออกของแบบนี้ไม่แรงก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนี่ย
มันไม่แรงเท่าไหร่หรอกแต่แรงก็ไอ
แทงสองตัวดูด้วยกัน
ทำแพ้สอง
ล้างเราน้ำเป็นแล้วเนี่ย
ขอให้ได้พูดมากไม่ต้อง
ได้จูบุ
อุ้ยอุ้ย ปาดสักที
หมอเปิดวันนี้ผมก็จะพร้อมแล้วครับ
โดนทับไปแล้ว
โอ้โทษโทษ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โทษ เรียบร้อยผมมาแล้วกูเกินมากูเกินมา
อุ้ย อุ้ยไอ้ย้อน
เสียงตายมันน่ารักมาก ไม่ได้แดกผมหรอก
ไอ้ย้อนโอ้เมื่อกี้ สัตว์เด็ดออกมาได้ละ
โอ้ย
พวกมูลาด
แอบไม่บอก
ป่วยแบบโอ้แม่งวูบเลย
มันอยู่ก็หายไปเลย
เป็นไงล่ะ
โอ้ยโอเราตายเหมือนกันเลย
ไม่มีฟอนเลนแล้วทีมเล่นง่ายขึ้นเยอะบอกไว้เลย
ขอให้ได้พูดมั่งไม่ต้องมากไม่ต้องพูดมากไม่ต้องยุ่งยากเว้ย มันดันไอ้มุมเลนล่างนี่มันดันดีจริง
เฮ้ยช่วยกูด้วยบุราไล่ฆ่ากู
มันค
เฮ้ยกูหนึ่งหนึ่งกับบุราก็ได้ มามันโหดกว่า
รู้เปล่าว่ากูเล่นคิวเดนโคตรโหดเลย
พักยังว่างไม่มีใครเออว่างว่าง
ำอุ้ยทาร่าเจ็บทาร่าเจ็บ
เราแบบอย่าเพิ่งบวกนะอย่าเพิ่งบวก
ใจเย็น
บัฟฟ้าอ้าวไม่มีละ มีบัฟแดงแทนแล้วกัน <laughs> จะหมดละ อุ้ยสวยสวย
ไม่ได้แดกงอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสงสัยต้องไปโดดละ
นี่เมดกูเห็นเมด
เฮ้ยมันยืนเปิดอันติให้ยิงว่ะ เอ้าทาร่า
เฮ้ยวันนี้ก็เกิดวันนี้ก็เกิด สวย
เกลียดคิวเดอร์ที่มันเดินช้า
โอ้ยนะมึงมาช่วยแบ่งเบาภาระ
อ้าวแล้วอลิสทำไมนะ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 อลิส
มาช่วยแบ่งเบาเรา แม่ที่กูว่า
โอ้ย
ทำไมนะ ไปเอาเลยผมดันป้อมดีกว่าผมตีป้อมแรงอยู่
โอ้ย ไวโอแล้วแบบ อุ้ยเฮ้ย
ไปไหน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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้คิวมาเลยคิวมันฆ่ามันโอ้ฆ่ามันโอ้ฆ่ามัน
เฮ้ย รอดรอด
เฮ้ยมังกรมังกรมังกรจะดีมังกรจะดี
เอามาก่อนเอามาก่อนหน่อย เฮ้ย
ขัดไหมวะ5 วิ
เมื่อกี้แม่งเอ้ยมึงรอดได้ไงเนี่ย
บัฟฟ้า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 
มังกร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 จะเยอะจะเยอะเยอะอันนี้จะเยอะ
ผมขอผมขอ
แล้วมังกรมาใหม่แล้ว
มันมูลาดโคตรเจ็บอะ โดนทีเจ็บจัด
เมื่อกี้โดนไปนัด
โดนมันกลับมา
อุ้
สวย
โอ้โห
ย
มองไม่ทันเลย
เออตบไปทีนึง
เออ โดดทำไมเนี่ย การโดดหลอก
เมื่อกี้หัวหน้ายังสวยอะไม่น่าทันเนี่ยต้องแบบ
น่าสงสารยอนจัด
ไม่ป้อมหมดไหม
วัด damage
ป้อมหมดคีบ
ยอนไม่ทันได้ดูเลือดตัวเอง
กันได้นะ
ไม่มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยมูลาดครึ่งหลอดนี่เจ็บเจ็บ
อุ้ย แค่ป้อมครึ่งหลอด เกือบแตกเกือบแตก
เออทาร่าเหรอ
เอาใครไม่ได้ไปเอาอาริสแล้วกันบ๊ายบายเพื่อน
ให้โดดเปล่าให้โดดเปล่า
เปิดแล้วพี่มา
เอาเลย เพื่อนร่วมทีมพูดงี้
โอ้โหจังหวะนี้นี่คือมา MVP
หน้าเป็นไง
ตายดีว่ะนี้
ไปไหนป้อมไปไหน
ไม่ได้ดูก็แตก
เออวิ่งวิ่ง จะวิ่งกับยิงมันต้องหน่อยก็ได้นะ
เนี่ยส่งแทน
เออเจ็บอยู่นะ
ป้อมคุ้มสุดเด็ด
มังกรมังกร
แล้วตีตัวม่วงๆให้เหมือนนี้เดี๋ยวกูตีตัวล่างเอง
มังกรว่างมังกรว่าง
ขอพี่มา
มึงตีตัวม่วงๆดิ
กูตายไป10แล้ววะเนี่ย
โอ้ย โอ้ ขนาดยืนเก็บเคด้าเลย ได้เก็บเคด้าตัวได้อีพีก็ไม่ได้
ตายตายแล้วตายแล้ว
ยูเดอร์ยังแรง
ได้
เฮ้ย ไม่ไหวโอถอยให้ไวเลย มันน่าจะไปที่มึงนะไม่ช้า
ใครได้วะ
ลูกใครได้ดาวเป็นจริง
มันได้ดิ
ไม่มีใครเก็บเลย ไม่ชื่อไม่มันไม่ขึ้นชื่อใครเลย
เฮ้ย
ปล่อยเซลเบ้
นั่นดิหรือว่ากูได้แล้วมันตายวะ
อาจจะได้ใช้ไปแล้ว
เอ้างง เออช่างมันเถอะ นี่ไงไอ้มูลาดได้ไงเห็นไหมเนี่ยนี่ไงมูลาด
อู้มันแรงยันมุลัด
ไม่ทีเดียวไอ้น้อยไอ้น้อยมันมีก็เกิดโต
สวย
ไปเจอพี่อะไรใกล้ๆโต
บอกเลยตอนนี้ใครก็ได้มาเหอะ อีถ้า skill กิลเดอร์กูโดนมึงนะมูลาด
ถ้าโดนมันไม้นั่นก่อนนะ
ถือว่าคน
อืม
ที่ไม้นั่นก่อน กูของเต็มแล้ววะ
ช่างมันเถอะ
ไอ้ที่มันกูของเต็มไวอย่างเนี้ย
นี่ผมใช้พลังไปแค่1%เองนะเนี่ยกิลเดอร์ได้กล่าวไว้
ที่มาบอกใช้พลังไปทั้งหมดที่มีแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่พลังเลยแม่งตดอย่างเดียว
ได้แค่นี้แหละ
อ้าวคีปถึงบ้านใหญ่มาแล้ว
โอ้โหใครไปยิงป้อมมันไม่ก็โคตรเท่
มันยังไม่ตีดาร์กนะ
อุ้ย skill โคตรแรงอะ
เดี๋ยวว่าจะขายของแล้วออก
ข้างมันมีใคร
กดเปิด
อ๋อไอ้
น่าจะมัน
เหี้ยกูก็ว่าทำไม
นี่ไม่ได้เล่นกิลเดอร์แรงๆแบบนี้มานานแล้ว
แม่งกูได้
ก็ได้กันปะไปปะ
เคยเคยแบบ
จัดให้
รู้ว่า
โคนโคราช
โอ้ย
ที่อะไรเนี่ยว้ายว้ายกูไม่ตายหรอกกูไม่ตายหรอกว้ายตีใส่กูแล้วย้อย
นายคาร่าไหม
ใจก็เลย
เฮ้ย ไปโดนทับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไปไหน
เฮ้ยมันฮิวมันฮิวมันฮิวถอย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 
กลับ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  กลับไปจ้า
ไปตายไหมตายไหม
ได้เลย
ไม่มีผมอยู่ไม่มีผมอยู่
พูด
ผมกำลังมารับรอง ได้หมด
กลับไป
เราต้องได้หมด
สวยมากเลยคิ้ว
นี่อะไรวะเนี่ย อะไรของกูนี่
โอ้
ถอยถอยไปถอยไป
ไอ้เหี้ย
ยี่เหลือเราสองคน
กลับไปก่อนกลับไปก่อน
เหี้ยเอ้ยไม่ยิงทาร่าไปนัดหนึ่งตายเลยสัตว์ทาร่าแม่งก่อนไหวสัตว์ เราแม่งนี่ยิงโดนเลย
อุ้ยอุ้ยพวกนี้
เจ้าคีบน้อย
เฮ้ยเน็ตเน็ต
อู้
ๆว้า
มันแรงจังวะ
อ๋อรอแป๊บนะเดี๋ยวไม่ได้เปลี่ยนของ
แป๊บนึง เร็วๆเข้าเลย
เอาละ กูเกิดไปช่วยละ
เดี๋ยวนะกิลเดอร์ไม่ออกอีกชิ้นหนึ่งแสดงว่า นั่นไงเฮียกิลเดอร์ฟาร์ม ก็ว่าไม่แรงจุง
โดดแล้ว อลิส
อุ้ยตี3,000วะ
เหี้ยแค่เกิด
เฮ้ยได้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 
เออ ย้อนยืนตรงนี้
เทพเจ้าย้อนครับ
พี่มาหลอดพังงานแล้ว
โอ้มึงคือเขาว่าพวกกูมึงจะลบความบูลลี่ได้ไรไหนจะลบความบูลลี่ได้
อืม อือ
ไหนจะลบความบูลลี่ได้
เฮ้ยรู้จักตีมี่เหรอวะ
ใครๆก็ว่าอย่างนั้น
รู้จักตีมี่ไหมอีกครับ
ไอ้เหี้ย
ก็ดูเอาก็ดูเอา
ตีมี่มันมีประโยชน์ต่อกูหรอวะเนี่ย ไม่ใช้อติเกิดไปแล้ว
คนน่าเล่น คนน่าเล่นกิลเดอร์โหดกว่าไอ้คนที่เคยเป็นอดีตกิลเดอร์อาจจะว่าเด็ก
เฮ้ยตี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 
กูมั่วอะไรอยู่กูมั่ว
ดู ปังโอ้โหกิลเดอร์
อ่าฮะ
อ่ะ เฮ้ย
สวยจากกูนึกว่ากูจะไม่ตาย มึงตาย
ตอนแรกก็กะจะตีป้อมให้แตกเห็นเดินเข้าไปไม่ตีดีกว่า
ให้ตีมีดตีป้อมมึงคิดว่าตีแตกเหรอวะ
เหี้ยกูมีกรอบเกิดเด็กชายกูไม่ตายหรอก
รู้จักกูมึงตายกูรีบหัวเราะเลย
เดี๋ยวทำไมกูได้2 ดาววะ
เหี้ยกูตายด้วยเลยนวลเนี่ย
งงได้ 2 ดาวคะแนนก็ยังไม่เต็ม
ปีจาเป็นรถเซ่ ที่แม่ง
โอ้โหเป็นไงพี่มาหลอดกู เอ็มได้ไงวะ
เฮียแม่งแต่